ความเร็ว 0.0 ปลดล็อกแล้ว ตรวจสอบว่าอากาศในท่อถูกถอดออก โหมดการทำงานอัตโนมัติ แรงดันไฟ 44.4 แรงดันไฟ 44.4 ส่วนสูง 0.8 ความเร็ว 1.2 แรงดันไฟ 44.3 แรงดันไฟ 44.3 ส่วนสูง 0.4 ความเร็ว 4.9 แรงดันไฟฟ้า 44.2 แรงดันไฟฟ้า 44.2 ส่วนสูง 0.4 ความเร็ว 4.7 แรงดันไฟ 44.1 แรงดันไฟ 44.1 ส่วนสูง 0.4 ความเร็ว 4.7 แรงดันไฟฟ้า 44.2 แรงดันไฟฟ้า 44.2 ส่วนสูง 0.5 ความเร็ว 4.0 แรงดันไฟฟ้า 44.2 แรงดันไฟฟ้า 44.2 ส่วนสูง 0.4 ความเร็ว 4.3